บ้านอยู่ไหน เอ้า
แล้วจะเดินไปไหนอ่ะ
มายังไงไกลจัง ไปเอ้าแล้วผู้ปกครองอ่ะ เรือ
แล้วเราจะไปไหน
ไปอยู่มอไหนเนี่ย ไป
แล้วปกติใครมาส่งอ่ะ อ๋อ อ๋อ วันนี้ไม่มีใครว่างเลย ก็เลยเดินมา
ดีแล้ว ดีแล้วนึกถึงตำรวจ มีโทรศัพท์ไหมเนี่ย วันหลังอ่ะถ้าว่ามีอะไรโทรนี่นะ1193นะ มีคนไปช่วยหมดเลย บ้านอยู่ไหน เอ้า ไป เอาบ้านอยู่เรดวิว ตามมาอยู่เรดวิวแล้วหลังเรือนร้าน ตอนนี้ไปเรียนแล้วนึกถึงตำรวจ มีโทรศัพท์ไหมเนี่ย วันหลังอ่ะถ้าว่ามีอะไรโทรนี่นะ1193นะ มีคนไปช่วยหมดเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปกันมานะหนึ่งสองสาม
ชื่ออะไรเนี่ย พี่นิว ตอนนี้ไปเรียนที่โรงเรียนบ้านประภาสนะครับ เบอร์1193เนี่ยโทรได้ทุกที่เลย
ตัว 1193เลย
1193นะ ถ้าคิดไม่ออกต้องโทรเบอร์อะไร โทรได้หมด ตำรวจทางหลวงไปช่วยทุกที่เลย
เอามาส่งน้องเรียบร้อยแล้วที่โรงเรียนทุ่งประพาสนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันมานะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะหนึ่งสอง เรียบร้อย แล้วหนูจะเดินเข้าไปเลยใช่ไหมอ๋อครูเดี๋ยวครับ ใช่ครับใช่ พอดี น้องเดินไปตู้มา
มีรถเสีย ไม่มีรถมาไม่มีรถมาขอบคุณแล้วกันครับ
ครับ
วันที่เกิดเหตุหนูคิดยังไงถึงเดินเข้าไปหาตำรวจ
ไปหาตำรวจมันปลอดภัยกว่าค่ะ แล้วก็เขาสามารถมาส่งได้
แล้วระยะทางจากบ้านที่หนูเดินมาหาพร้อมตำรวจประมาณกี่กิโล
น่าจะ2 กิโลมั้งค่ะ ไม่แน่ใจ
แล้วหลังจากเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกอะไร
เขาบอกว่าก็ไปส่งได้ค่ะ ได้
แต่เขาบอกเบอร์โทรเบอร์อะไร
บอกค่ะบอก
จำได้ไหมวันนั้น
จำได้ค่ะ
บอกว่าถ้ามีเหตุ
ถ้าติดปัญหาหรือว่ามีอะไรก็บอก113อีก93ค่ะ
<laughs> 93
แล้วลุงรู้สึกยังไงหลังจากที่พี่ตำรวจ
ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนสองคนนี้มาเอาลูกชิ้นก่อนหัวเราะตำรวจมานี่เลย ข้อหาหัวเราะตำรวจ ลูกชิ้นนะ เอาไปเพื่อนด้วยเอาให้เพื่อนด้วยไปเอาให้คนอยู่นู่นนะ
สวัสดีครับ
ของฟรีที่ไหนเดี๋ยวมาเก็บหลอกอีกเนี่ยยืม ตรวจให้ยืม
แล้วเราจะเดินไปไหนอะ
เอาแล้วผู้ปกครองอ่ะ ชื่ออะไรเนี่ย แล้วเราจะไปสู่โรงเรียนที่โรงเรียนบ้านประพาสนะครับ